ดีครับอาจารย์
คุณพระรักษาเทวดานำโชค
ครับ
หวยลาวบอกให้ออกแค่2ตัวก็พอไปออกตั้ง3ตัวเลขวินอาจารย์เอ้ย
ที่
<laughs> มาดูสิมัน24อะไร 24 ไอ้68นะทำไมต้องมาตั้ง3ตัวมา2ตัวก็พอแล้ว เขาเล่นแต่เลขวินใครถามมาก็เล่นเลขวินคูณ12ข้างล่างก็พอไม่ต้องไปเล่นข้างบน แหมมาข้าง3ตัวมาได้ยังไง
ครับ
มาแค่นั้นก็พอแล้ว48ก็พอแล้วไม่ต้องมา22ดอกแหมอุตส่าห์ไม่เอา2ยุ่งอยู่ก็ยัง22
อ่า ครับ ครับ 2468ของอาจารย์น่ะนะ แต่อาจารย์ไปข้าม20 21 23 24เอา22หายไปไหนเนี่ย
2 2 2ก็เก็บไว้ใส่กระเป๋าที่โอ้ยก็
อุ้ย
มึงไง
แม่นมากแม่นมาก
กระดู ที่เลขวินเนี่ยก็เข้าก็พอแล้วคูณ12ก็เข้าก็พอแล้ว48 บอกว่าโดยตรงแค่นี้ลูกศิษย์
ครับ
จบเขารู้เรื่อง <laughs> ไม่ต้องไปตอบ4ก็ได้84ก็เข้าไปไม่เป็นไรถ้าคนกลับก็ได้ไปแต่ว่าเลขวินเนี่ยเนาะ
ครับ
อ้าวโหอะไรจะรวยขนาดนั้นอะไรจะดีขนาดนั้นลูกศิษย์บอกว่าอาจารย์ตู้เซฟอาจารย์เต็มแล้วอย่างต่างบอกโอ้เต็มแล้วก็จะ ใส่ยุงแล้วตอนนี้ ต้องไปใส่ยุง
เว้ย
ใส่เหล้าไว้ก่อนจะมีขโมยหรือเปล่ากลัวอย่างเดียวกลัวหนูเนาะ ไม่มีที่เก็บ
ครับ
<laughs> วันนี้ก็มีอีกปล่อยก่อนเพื่อนถ้าเลขวินอย่างนี้เข้าอย่างนี้เลขสูตรเข้าอย่างนี้มันก็ไม่ยากแล้วนะ ไม่ยาก อะไร
ตำลาวออลายมือแม่นมาก อืม
โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดดีขนาดนั้นแม่นขนาดนั้นเอาลูกศิษย์ได้ตังก็ถือว่าโชคดีวันนี้เปิดฉากก่อนเพื่อเลยนำโชคนำชัยก่อนจด
โจทย์
เลขวินครับ
อ๋อ
1เลขวินครับ1
หนึ่ง
2
หนึ่งสอง
3
สาม
5 5 5 5
ห้าห้าป่ะครับ
ครับ เป็นเก่า
หนึ่งสองสามห้าครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ห้าห้า เอามิดอิงติ้งบาดไปใส่ละอาจารย์
เอา
10เอาอะไรครับผมว่าไงว่ามามีอะไรครับ มี
ครบยังครับครบยังเลขวินอ่ะหนึ่งสองสาม
10อย่างเลขวินครบเท่านั้นแหละเลขวิน4ตัวเหมือนเดิมเหมือนเดิมบอกให้มา2ตัวดันมา3ตัวไม่ไหวนะเมื่อวานนี้มาถึง
ครับ
มาถึง2มาถึง4มาถึง8โอ้โหอะไรมาทั้ง3ตัวบอกมาแค่4
สี่
8ก็พอแล้วอย่าต้องมาเยอะดอกสวยอย่ามา2 2อีกว่าเอาชีวิต
โอ้ยแม่นมากแม่นมาก
ไหนจะเบิ้ลไหนจะคูณ 12อีก ไม่ถูกคูณ12ก็พอแล้วยังมาเบิ้ล2 2ใส่ไอ้2 2 4 4 6 6 8 8อีกโอ้ยรับเละไปเลยเหลือเกิน
ครับ
นี่ไม่ไว้บนไม่ไว้ล่างให้เกียรติเขาหน่อยเอาตัวแรกเริ่มต้นคุณโหลเหมือนเดิมโหลเหมือนเดิม 10
ครับ 40
10
<laughs>
เนี่ย
10 10
12
12
14
14
16
16
17ขีดเส้นล่าง
17ขีดเส้นล่าง
19ขีดเส้นล่าง
19
ขีดเส้นล่าง
ขีดเส้นล่าง
30
30
31ขีดเส้นล่าง
31
ขีดเส้นล่าง
ครับ
32
32
34
34
36
36
จบเรียบร้อยเอาไปรวยกัน ล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวอย่าไปยุ่งมันจะหลายตัว
โอ้ยล่างอย่างเดียวอีกแล้วอาจารย์
เลขวินก็ได้เด้อ
เมื่อวานนี้ก็มาล่างอย่างเดียวเนาะ
ลูกศิษย์ชอบเลขวินก็โอเค เอาถ้าชอบเลขวินกัน1 2 3 5คูณ12ก็เลขวินก็เมื่อวานเลขวินลูกศิษย์ถูกเยอะเนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเลขวินเมื่อวาน2 3 6 8โอ้โหออก4 6 2 3เอ้ย2 4 6 8เมื่อวานลูกศิษย์ถูกเลขวินยิ้มแย้มแจ่มใสกันบอกล่างอย่างเดียวไม่ต้องไปเล่นบน
ครับ
เนี่ยยานมาออกบนอีก2 2จะเหลือหรือ มีอะไรไหมครับ
แม่นมากนะครับล่างอย่างเดียวเมื่อคืนนี้ก็ล่างอย่างเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
นี่ก็ย่างอย่างเดียวนั่นแหละเขาถูกเลขวิน
แต่วันนี้มีแค่1 2 3 4 5 11หางเมื่อวานนี้14โอ้12หาง
12ครับ12 คูณไอ้นั่น
วันนี้น้อยน้อยกว่าเมื่อวานนี้นะครับผม
เท่าเดิมเท่าเดิมเท่าเดิมคุณจ๋าโหลเหมือนเดิมโหลเหมือนเดิมเท่าเดิม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
เท่าเดิม ฮะ
วันนี้ 11 ครับ
มันขาดตัวไหนนี่ มันขาดตัวไหนนี่
ขาดตัวไหนลองไล่มาใหม่
มันถูกแล้วนี่ ไอ้39คุณมีหรือยังมันครบไหมนั่น
39ขาดไป39ครับ
ก็นั่นใส่เข้าไปเลขสุดท้ายเผื่อเขาจะรวยบ้างก็นั่นแหละ 39เนาะ
ขาด 39นะครับ
เอาเลขวินเลขวินนะก็โดยมากเขาจะตามเลขวินมากกว่า
ครับ
ก็แยกออกมาจากวินแล้วละให้นั่น แต่ว่าถ้ามันมีอย่างนี้ก็โอเคเขาจะโดยมากจะบอกว่าอย่าไปตัวมันจะมาเล่นบนเลยเล่นล่างอย่างเดียวพอ
ครับ
ถ้าไม่ชอบเลขที่ให้อย่างนี้ตัวเด่นตัวรองนี้กันเล่นเลขวินก็พอแล้วเมื่อวานไม่ได้พูดมากกว่าเอาเล่นเลขวินไปเลยคูณ12จบ ข้างล่างอย่างเดียวครับ
เลขวินก็แม่นมากเนาะ
เลขวินมันเข้าตั้ง3ตัวนะอาจารย์เมื่อวานนี้
ครับ
เข้า48แล้วยังมา22อีกนะ
ครับ
ก็เล่นเบิ้ลก็ยังเข้าอีกเด้
ครับ
22 44 66 88 4 4ตัวเข้า22ไปเนาะ
ครับอาจารย์ทำยังไงคือมาแม่นแต่อาจารย์ไปโยนมาเหรอ
กับแบกได้ มันดูมันเป็นไปเอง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 
เหรอ
มันแม่นเองเลยผมไม่ได้บอกให้มันแม่นนะมันก็แม่นเองยิ่งไปโยนเสาในพระเจ้าจอดเลย4ตัวก็ออก4ตัวโอ้ย
โอ้ย
โยนเสานั่น จะลงดูเจ้า03กับเอา03ก็มี0กับ 6แล้วก็3ก็มาใส่หวยลาวกับ43โอ้โหอะไรก็ไม่เข้าใจ
ครับ เอาอาจารย์ฟังทวนเด้อบ่าฟังทวนฟังทวนอาจารย์
แล้วก็ได้ 2กับ 7 ก็ยังเข้า เอาครับผม
ฟังทวนตัวเลขนะครับสำหรับแนวทางตำราออนไลน์มือ วันที่20ใช่ไหมครับ
วันที่19ที่วันที่20
20วันนี้ 19วันที่
20พรุ่งนี้ครับ
20มิถุนายน68
พรุ่งนี้มาที่นี่ครับ
เลขวินเลขเซนะครับมี1มี2มี3มี5นะครับ
ครับ
จับคู่10 12 14 16 17 19 30 31 32 34 36 39เด่นเน้นหนักไปที่17 19 31 3คู่3หางบ่ครับที่เน้นขีดเส้นใต้สีแดง
โอ้มันยังมีนะตัวเด็ดเขาขีดว่า21 12คุณจ้า
12ใช่ไหมครับ
12ให้12เขาเกียรติเขาหน่อย 12
ครับผม
โอ้โหเป็น งานนี้นิ่มๆ
เอาอาจารย์กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ยไม่บอกเปอร์เซ็นต์เพราะมัน <laughs> ไม่เคยบอกเปอร์เซ็นต์เลยคนที่บอกน้อยบอกล้านมันไม่เข้ามันก็ไม่เข้าท่าอันนี้บอกให้เซิร์ฟแค่เลขที่คำนวณเนาะมันเข้าก็ถือว่าโชคดี
เหรอ ครับผม ครับผม
เราไม่ได้โยนเต๋าถ้าไปโยนเต๋ามาเนี่ยนะถึงจะมั่นใจถ้าไม่แน่ว่าที่วันนั้นอาจจะโยนเต๋าให้
ครับ ครับผมโอเคอาจารย์ท้ายคลิปแล้วครับผม
นะจะเป็นหวยใหญ่ ท้ายคลิปนี้ก็ให้เฮฮาเจริญรุ่งเรืองต่อไปเนาะเอาสิ่งที่ดีให้คนอื่นเขาเอาความจริงใจให้เนาะ ก็ถือว่าโชคดีกันทั่วหน้าแหละถ้าผ่านจากเฮฮา
ครับผม
เท่านั้นเนาะ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ